ครับก็พบกันเช่นเคยครับครับกับช่องชอป๊อกบุรีรัมย์นะครับ พามาชมอีแตนมือสองเหมือนเดิม อ่าคันนี้เป็นอีแตนหกล้อ หกล้อขนาดกลางครับ ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับกลางๆเครื่องร้อยสี่สิบครับเครื่อง อาร์ ที ร้อยสี่สิบมีไดสตาร์ทไดชาร์จนะครับ มีเล่มทะเบียนด้วยนะครับคันนี้มีเล่มทะเบียน ตามสภาพก่อนนะครับคันนี้หนึ่งแสน สองหมื่นห้าพันบาทครับ ส่งฟรีครับ ตามร้อยกิโล ตามสภาพก่อนนะครับ อ่าหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาทนี่ได้เล่มทะเบียนแล้วก็พร้อมเครื่องครับพร้อมส่งด้วย มีสโลกลางครับผมมีสโลกลาง แล้วก็ มีไดชาร์จไดสตาร์ทครับ รถไม่ผุนะครับ นะ power อะไรไม่มีไม่มีปั๊มเลยไม่ใช่ ไม่ผุครับ แต่ว่าสีซีดครับสีเดิมๆของเขานั่นแหละ นี่ครับ เป็นสโลโฟวินนะครับเกียร์สโลโฟวิน ส่วนท้ายอีซูซุครับ กว้างประมาณเมตรเจ็ด สิบหรือเปล่ายาวประมาณสามเมตรสิบครับ มีเล่มทะเบียน ไม่ใหญ่ครับขนาดกลางๆ เผื่อท่านใดหาไว้ ไปใช้ในไร่ในสวน ดูพื้นกัน ช่วงล่างใหญ่ครับ ช่วงล่างใหญ่ครับสีสวยกริบเลย เบรกน้ำมันนะครับ เอ่อเป็นของอู่ชุมพวงการช่างครับผม อ๋อชุมพวง เครื่องสวยกริบเลยเดิมๆเอาโอเคขับให้ชมหน่อย <laughs> โอเคครับเดี๋ยวรีวิวให้ชมครับอ๋อไปด้วยไปด้วยอ๋อ ไอ้ฝรั่งน้อยจะไปด้วยอีกแล้วครับ โอ้ ไม่ไม่มันขึ้นนั่งแล้ว โอเคครับ เครื่องดีครับดีเลยแหละ แค่สีเดิมๆสีเขาซีดหน่อยครับ ช่วงล่างหกล้อทั้งคันหน้าและหลังเลยนะครับ เผื่อท่านใดสนใจครับ ร้านผมตั้งอยู่ที่อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเบอร์โทรศูนย์ แปด หก ศูนย์ ห้า เจ็ด สาม เก้า หก ห้านะครับ นี่ครับใครชอบจบจบ เครื่องยนต์ครับเครื่องยนต์แปดแปดพวงมาลัย power ครับ ดำด้วย สองแสนห้าหมื่นบาทครับรวมส่งคันนี้สำหรับรายการนี้ เผื่อท่านใดสนใจเก็บสีให้เรียบร้อย สีสันสวยงาม สองแสนห้าหมื่นบาทครับรวมส่ง แต่ถ้าคันเมื่อกี้ก็ไม่ดำนะครับ แสนสองห้าพันบาทรวมส่งเหมือนกันตามสภาพ โอเคครับเดี๋ยว เดี๋ยวให้แกกลับมาก่อนครับเดี๋ยวถ่ายให้ชม อีกรอบหนึ่งนี่ครับ ตรงชูก็มีนะครับนี่ ห้าหมื่นห้าพันบาทยีสุทีฟอาร์มังกรทองภาษีหกหกครับ เป็นรถแคปนะครับ แล้วก็นี่ครับ อีแตนซิ่ง คัสซีรถยนต์ครับห้าหมื่นกว่าบาทครับเครื่องสิบเอ็ดแรง